โรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริกรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในสถานที่เรียนรู้วิถีทางการเกษตรของเขตสายไหม จัดตั้งขึ้นบนพื้นที่ของคุณลุงกระจ่างชื่นรุ่ง เกษตรกรหมู่ 5 แขวงอเงินวัย 73 ปี มีพื้นที่กว่า 21 ไร่ โดยสวนของคุณลุงกระจ่างจะเป็นการทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีการนำเอาองค์ความรู้ใหม่ๆ มาเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจ อย่างการปลูกพืชกลับหัว การเลี้ยงไส้เดือนดิน กำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ซึ่งที่ผ่านมามีนักเรียนเข้ามาชมโครงการกว่า 10,000 คน นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่สนใจ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งนี้ บางส่วนยังได้นำเอาความรู้ที่ได้รับกลับไปต่อยอดใช้กับพื้นที่ชุมชนของตัวเองอีกด้วย
เขาก็มาดูบ่อยๆ มาดูทำที่เราปลูกเอาอะไรเนี่ย
มีนักเรียนมา
มีนักเรียนมา ก็ไม่ค่อยได้ต่อยอดอะไรนะ เราก็รู้ว่าคนแถวนี้เขาก็อย่างว่าก็เหมือนกันทุกคนนะ ปลูกถ้าใครที่เขามาจากที่อื่นมาเขามาถามเราก็บอกเขาว่าแนะนำเขาไป
โดยเดิมทีวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนก็จะเป็นในแบบเรียบง่ายแบบคุณลุงกระจ่าง ส่วนใหญ่จะทำการเกษตรอย่างการทำนาทำสวน แต่เมื่อถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นเขตที่อยู่อาศัย ความเจริญของสังคมเมืองก็แผ่ขยายมาถึง ทั้งโครงการหมู่บ้านจัดสรร ทางด่วน และถนนหนทางที่มีการขยับขยายมากขึ้น เหตุนี้จึงทำให้สำนักงานเขตสายไหมจึงมีแนวคิดที่จะคงอนุรักษ์พื้นที่ทางเกษตรที่ยังคงเหลือ และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้เยาวชนและประชาชนที่มีความสนใจ ได้เข้ามาเรียนรู้วิถีการเกษตร และนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนได้ต่อไป
เพื่อต้องการที่จะอนุรักษ์ไว้ครับว่าให้ทุกคนเรียนรู้ว่าเกษตรกรเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยนะครับถึงเขตสายไหมจะเป็นเขตชั้นนอกนะครับ แต่ก็มีความเจริญเติบโตขึ้นในแต่ละปีในแต่ละปีเนี่ยเป็นจำนวนมาก แต่เราก็พยายามจะต้องให้มีอนุรักษ์ในเรื่องของวิถีชีวิตของคนเกษตรไว้นะครับเพื่อให้ลูกหลานได้เราได้เรียนรู้นะครับสืบทอดกันต่อไปนะครับ
โดยในวันนี้ทางเขตสายไหมได้จัดกิจกรรมปั่นลั่นทุ่งเรียนรู้วิถีเกษตรเขตสายไหม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่เขตสายไหม โดยมีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า 200 คน โดยได้ปั่นจักรยานไปตามเส้นทางกว่า 16 กิโลเมตร และแวะเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ทางเขตได้เตรียมไว้ให้ อย่างศูนย์เรียนรู้การแปรรูปขยะอินทรีย์ ซึ่งจะนำเอาขยะอินทรีย์อย่างเปลือกผลไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ เศษอาหาร และวัชพืชต่างๆ ใส่เครื่องบดย่อยสลาย เพื่อผสมตามหลักวิชาการให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีสิ่งตกค้างจากสารเคมี และยังทำให้ผลผลิตออกได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้พาไปเยี่ยมชมนาบัว ดูสวนกล้วย โรงเลี้ยงไก่ และฟาร์มเห็ด ก่อนจะปิดท้ายที่โรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งสถานที่แต่ละแห่งต่างมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้และพาชมสถานที่อย่างใกล้ชิด โดยประชาชนต่างให้ความสนใจอย่างมาก เพราะสามารถเอาความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ได้ ซึ่งกิจกรรมที่เขตสายไหมจัดขึ้นนี้ นับเป็นกิจกรรมที่ให้ประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกร และกระตุ้นให้ประชาชนและเยาวชนสำนึกรักบ้านเกิด และเดินตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอนาคต